อันนี้ก็ ที่ เทศบาลตำบลเมืองการุ้ง อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ศาลเจ้าแม่เมืองการุ้ง นี่ครับ ก็เป็นคูเมืองโบราณ เก่าอยู่ข้างหลังศาล จะมีสะพาน เดินข้ามครับเป็นคูเมืองล้อมรอบ เป็นเมืองโบราณเก่าอันนี้ครับ ศาลเจ้าแม่ เมืองการุ้ง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ ตำบลเมืองการุ้งครับ เวลามีงานบวชลูกบวชหลานหรือ ชาวบ้านเมืองการุ้ง บนบานศาลกล่าว ศักดิ์สิทธิ์ ก็จะมาแก้บนกันอยู่ตลอด เนืองนิด นี่ครับ ถ้าฝั่งทางทหารหน้าเข้าศาล ฝั่งทางขวาก็จะมี ชมรมพระเครื่อง ชมรมพระเครื่องนะครับ ท่านใดชอบได้ไหว้สักการะเจ้าแม่แล้วก็ เดินชมส่องพระ ดูพระได้ครับชมรมพระเครื่อง อันนี้ก็ เป็นสะพาน ข้ามไปฝั่งนู้นครับก็จะเป็นสวนสาธารณะ ประจำตำบลเมืองกะลุงนี่ครับเป็นสะพาน เข้าทางเดียว เข้าทางเดียวนะครับนี่ ผ่านข้าม นี่ เป็นคูเมืองโบราณเก่า อันนี้ก็จะเป็นระฆังหิน ระฆังหิน เนี่ยครับ เนี่ยฮะ ระฆังหิน นี้ด้านหลังศาล เจ้าแม่ เดี๋ยวไปเดิน ชมดูพระเครื่องสักหน่อยครับ นี่ฮะ เดี๋ยวดูบรรยากาศ นี่ครับ ลองเลาะดู นี่ โอ้โห อันนี้มาปั่นเล่น นี่ครับ อันนี้ด้านหลังศาลเจ้าแม่ จะเป็นสะพาน เป็นคูเมืองเก่าแก่รัศมีรอบนอกนี่ก็รวม100 กว่าไร่นะครับ เป็นพื้นดินอยู่ข้างใน เห็นว่าประมาณ80 ไร่ครับเศษ เดี๋ยวก็ มาดูด้านใต้ต้นโพชมรมพระเครื่อง ก็จะมีทุกวันครับมีวันนี้ ก็ หนาตาดีครับ นี่ครับ โอ้โห มีแบบเคลียร์กองก็มีครับ นี่ ท่านใดสนใจ นี่ เดี๋ยวส่องพระก่อนนะครับ